วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว คดีแค้นหฤโหด ฆ่าหั่นจู ปาดคอ หนุ่มการรถไฟเจ้าเสน่ห์ นับว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญอีกคดีหนึ่งของประเทศไทย เมื่อมีชายหนุ่มหน้าตาดี ถูกฆาตกรรมอย่างปริศนา และที่สำคัญ คนร้ายได้เฉือนอวัยวะเพศของเหยื่อ และยังใช้เลือดเขียนเป็นรูปหัวใจ ทิ้งไว้เป็นปริศนากลางหน้าอกของผู้ตายอีกด้วย เหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อเช้าตรู่ของวันที่ 12 มกราคม ปี 2550 ที่เกิดเหตุเป็นอาคารบริหารรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครสูง 5 ชั้น โดยภายในห้องควบคุมงานระบบอาคาร ซึ่งตั้งอยู่บริเวณโซนฝั่งซ้ายของอาคารดังกล่าว พบศพนายพิชัยทองใบ อายุ 29 ปี อยู่บ้านเลขที่ 6 หมู่ 7 อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เป็นพนักงานของบริษัท BMCL ตำแหน่งช่างเทคนิค ตรวจสอบระบบคอมพิวเตอร์ในอาคาร สภาพศพนอนหงายจมกองเลือด ผู้ตายสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงขายาวสีน้ำเงิน และถูกถลกลงมาจนเห็นอวัยวะเพศ ที่ถูกของมีคมเฉือนบริเวณโคนจนเกือบขาด และถูกกรีดเป็นทางยาว ถลกเนื้อหนังออกจนเห็นท่อนเอ็นสีขาว นอกจากนี้ยังมีบาดแผลถูกของมีคมฟันเข้าที่ท้ายทอย2แผล กลางศีรษะอีก1แผล ลึกจนถึงกะโหลก ศีรษะด้านขวาอีก1แผล บริเวณคิ้วขวา1แผล และฝ่ามือซ้ายอีก1แผล และที่บริเวณลำคอถูกปาดจนเกือบขาด รวมทั้งกลางหน้าอกของผู้ตาย คนร้ายใช้นิ้วจิ้มเลือดก่อนเขียนเป็นรูปหัวใจไว้ที่กลางอกผู้ตาย โดยแพทย์ระบุว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า10 ชั่วโมง และสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะมีอาวุธมีดที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก เพราะที่ลำคอและอวัยวะเพศถูกปาดจนเกือบขาด เบื้องต้นเชื่อว่าสาเหตุการฆาตกรรมน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัว โดยมุ่งประเด็นไปที่เรื่องชู้สาว เนื่องจากอวัยวะเพศถูกปาดจนเกือบขาด อีกทั้งผู้ตายเป็นคนหน้าตาดี มีหญิงสาวมาติดพันหลายราย แต่ผู้ตายเป็นโสดไม่ได้แต่งงาน นอกจากนี้จากการตรวจสอบทรัพย์สินภายในห้อง ก็ไม่พบว่ามีสิ่งใดสูญหายไป รวมทั้งทรัพย์สินภายในตัวผู้ตายก็ยังอยู่ครบ ด้านนายประภัสจงสงวน ผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ผู้ตายเป็นพนักงานบริษัท BMCL เป็นคนรูปหล่อหน้าตาดี อีกทั้งยังโสด ไม่มีประวัติการทำงานที่เสียหาย โดยทำงานในตำแหน่งช่างเทคนิค ควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ อยู่ภายในห้องควบคุมงานระบบอาคาร เช่นระบบทีวีวงจรปิด ระบบแอร์ ระบบลิฟต์ ซึ่งปกติผู้ตายจะเข้าเวรช่วงกลางวัน แต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ผู้ตายแลกเวรมาอยู่ช่วงกลางคืน ซึ่งขณะนั้น มีเพื่อนร่วมงานที่เข้าเวรด้วยกันอีก3คน ได้แก่นายเตี้ยนายเก่งนายกอล์ฟ ซึ่งหนึ่งใน3คนนี้ มี1ราย ที่มีพฤติกรรมคล้ายกลุ่มรักร่วมเพศ และที่แขนยังมีร่องรอยขีดข่วน ตำรวจได้เชิญพนักงานภายในบริษัทการรถไฟและรปภ.รวมทั้งพนักงานที่เกี่ยวข้องกว่า10ราย แต่ก็ไม่พบพิรุธ นอกจากนายเก่ง หรือนายกฤษดาพรบรรพชาติ ที่หายหน้าหายตาไปอย่างไร้วี่แวว จากการสืบสวนพบว่า นายเก่งเพื่อนร่วมงานผู้ตาย ที่จะต้องเข้าเวรต่อตอน 8 โมงเช้า แต่กลับหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่ยอมมาเข้าเวร ทำให้นายเก่ง ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในอันดับแรก ยิ่งสอบสวนขยายผลไปทุกอย่าง ก็ยิ่งมัดตัวนายเก่งมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อตำรวจได้ข้อมูลว่า ผู้ตายกับนายเก่ง มีปัญหาขัดแย้งกันรุนแรง เพราะทั้งคู่ แย่งจีบผู้หญิงคนเดียวกัน แต่นายเก่งมีลูกเมียอยู่แล้ว และก่อนเกิดเหตุไม่นานผู้ตายได้นำเบอร์โทรศัพท์ของผู้หญิงที่แย่งกันจีบอยู่นั้น ไปให้ภรรยาของนายเก่ง ทำให้นายเก่งเครียดแค้นเป็นอย่างมาก มีเรื่องทะเลาะกันอย่างรุนแรง นอกจากนี้ตำรวจนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบ แต่ปรากฏว่าคนร้ายได้ลบทิ้งไปแล้ว ซึ่งการกระทำแบบนี้จะเป็นฝีมือใครไม่ได้นอกจากนายเก่ง ที่เป็นผู้ควบคุมระบบและรู้จุดติดตั้งกล้องเป็นอย่างดี ที่สำคัญมีพยานยืนยันว่า ก่อนเกิดเหตุเห็นไอ้เก่งเดินเข้าไปในห้องนี้ด้วย ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จะวกเข้าหาตัวไอ้เก่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตำรวจพยายามติดต่อเข้ามือถือของนายเก่งแต่มือถือถูกปิดเครื่อง จากการสืบสวนพบว่า ปกตินายเก่ง จะเป็นคนชอบเก็บตัวไม่สุงสิงกับใครมากมายนะ และเพิ่งย้ายแผนกมาอยู่ที่ห้องควบคุมซึ่งเป็นห้องที่เกิดเหตุได้เพียง4 เดือนเท่านั้น มีหน้าที่ควบคุมระบบสำนักงานทั้งหมด รวมทั้งกล้องวงจรปิดด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่ ไปตรวจสอบที่บ้านพักของนายเก่งย่านประเวศทราบว่า คืนก่อนเกิดเหตุนายเก่งได้นำลูกชายไปฝากไว้ที่บ้านแม่ ย่านบางขุนเทียน ก่อนจะขับรถเก๋งมิตซูบิชิแบบสปอร์ต2ประตูพวงมาลัยซ้าย ทะเบียน6ทท8612กทม สีน้ำตาลทองที่ยืมเพื่อนมา อ้างว่าจะไปหาเมียที่จังหวัดจันทบุรี ตำรวจใช้เวลาไม่นานในการติดตามรถคันนี้ จนกระทั่งไปพบรถคันดังกล่าวจอดอยู่ย่านฝั่งธน ตำรวจจึงนำรถคันดังกล่าว ส่งตรวจพิสูจน์เพื่อหาหลักฐาน เบื้องต้นพบว่าที่พวงมาลัยมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย ในเวลาต่อมาตำรวจได้ขออนุมัติออกหมายจับ นายเก่งหรือนายกฤษดาพรบรรพชาติอายุ32ปี ที่อยู่ตามบัตรประชาชน เลขที่ 175/245 ซอยสุภาพงษ์ 1 แขวงหนองบอนเขตประเวศกทม พร้อมประสานด่านตม.สกัดกั้นเส้นทางหลบหนีทันที ต่อมานายเก่งตัดสินใจเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ แล้วนำตัวไปควบคุมไว้ที่สน.ห้วยขวาง ผู้ต้องหาให้การเป็นฉากๆว่า ลงมือฆ่านายวิชัยเพื่อนร่วมงานจริง สาเหตุสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2549 ได้รับมอบหมายงานจากหัวหน้าให้ขึ้นไปตรวจสัญญาณไฟกระพริบบนอาคารที่เกิดเหตุ พบว่าสายล่อฟ้าที่ติดอยู่กับเสาไฟกระพริบหายไป ต่อมาพบมีดปอกผลไม้และเปลือกสายไฟของสายล่อฟ้าทิ้งไว้ในห้องระบบเครื่องปรับอากาศ ซึ่งนายพิชัยเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ จึงคิดเอาเองว่านายพิชัยน่าจะรู้เห็น จึงเกิดมีปากเสียงกัน นอกจากนั้น ทุกครั้งที่ไปทำงานจะต้องเข้าเวรตรงกับผู้ตายภายในห้องที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นงานควบคุมระบบอาคาร จะถูกนายพิชัยพูดจาด่าทอเสียดสี สร้างความโกรธแค้นในหลายครั้งหลายหน ผู้ต้องหาอ้างว่าเก็บสะสมความแค้นไว้ตลอดและมักโดนผู้ตายพูดแดกดันเสมอ บางทีเข้าเวรคู่กับนายพิชัย เมื่อผู้ตายรับโทรศัพท์ก็จะพูดยั่วเย้าแดกดันว่า ตอนนี้นั่งอยู่กับควายบ้างนั่งอยู่กับหมาบ้าง วันเกิดเหตุ มีคนโทรศัพท์มาอีกและพี่ชัยพูดว่าอยู่กับลูกกะหรี่ ทำให้เขารู้สึกโมโหมาก จึงออกไปเอามีดทำสวนของคนสวนมาซ่อนไว้ในโต๊ะทำงาน และฉวยโอกาสขณะที่นายพิชัย กำลังคุยโทรศัพท์เพลินๆ ใช้มีดฟันบริเวณศีรษะจนนายพิชัยตกเก้าอี้ แล้วตามไปปาดคอซ้ำจากนั้นหวังจะเอาเลือดมาเขียนที่หน้าอกเป็นภาษาอังกฤษ ว่าโลไอเดีย แต่เขียนไม่เสร็จ จึงถลกกางเกงแล้วดึงเอาอวัยวะเพศของนายพิชัยออกมาเฉือน เพราะไม่ชอบคำพูดคำจาของผู้ตายเกี่ยวกับผู้หญิง หลังเกิดเหตุ นายเก่งขับรถเอาลูกกลับบ้านย่านบางนา และเอามีดไปโยนทิ้งในพงหญ้า ในซอยสุภาพงษ์ 5เอาแผ่นยางรองเท้าในรถและเสื้อเปื้อนเลือดทิ้งในถังขยะซอยสุภาพงษ์ 1แยก 2พร้อมทิ้งรถไว้ย่านฝั่งธนแล้วหนีไปเรื่อยๆก่อนมายึดอาชีพขายข้าวไข่เจียวแถวหัวหิน แต่ในตอนหลัง ถูกตำรวจกดดันอย่างหนักตามล่าตามบ้านญาติ จึงตัดสินใจเข้ามอบตัวเพราะกลัวถูกจับตาย นายเก่งให้การพร้อมยืนยันว่าตนเองเป็นชายแท้ 100% ไม่ได้เป็นพวกชอบไม้ป่าเดียวกันแต่อย่างใด วันที่ 21 กันยายนที่ศาลอาญากรุงเทพ ศาลพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามฟ้องจริง จำคุกตลอดชีวิตปรับ100 บาทฐานพกพาอาวุธ เนื่องจากคำรับสารภาพเป็นประโยชน์ศาลจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก 25 ปีปรับเงิน50 บาท พร้อมให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เงินค่าขาดไร้ผู้อุปการะ ค่าปลงศพและอื่นๆรวม 990,000 บาท คดีฆาตกรรมหั่นจูหนุ่มการรถไฟของนายเก่ง หรือนายกฤษดาพรบรรพชาติ ถูกจัดให้อยู่ใน 13 อันดับ คดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญของประเทศไทย ที่มีทั้งความโหดเหี้ยมอำมหิตที่น่าสยดสยอง จนเป็นภาพติดตาของคนในสังคมไทย มาจนถึงทุกวันนี้ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ